สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ รถ Mercedes-Benz นะครับ รุ่น e240 นะครับโฉม W210 นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ รถ Mercedes-Benz นะครับ รุ่น e240 นะครับโฉม W210 นะครับผม หรือว่าเรียกกันว่า Benz New Eye นะครับผม คันนี้ก็จะเป็น W210 ปี 2000 นะครับ หรือว่ารุ่นที่ Facelift แล้ว Facelift ของ Benz นะครับ ความหมายก็คือการ Minor Change นะครับ คันนี้ก็จะได้เครื่องเป็น M112 แล้วนะครับ เป็นเครื่อง V6 นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ เกียร์ 722.6 นะครับ เป็นเกียร์ 5 Speed ออโต้นะครับผม เครื่องนะครับ คันนี้ความพิเศษคือมีการเปลี่ยน short block มาแล้วนะครับ เป็นเครื่องของ e320 3,200 cc นะครับผม ซึ่งมันก็คือ M112 ตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่แตกต่างกันนะครับที่ภายในของเครื่องนะครับผม แต่ว่าอุปกรณ์รอบเครื่องต่างๆเนี่ยครับใช้ร่วมกันได้หมดนะครับผม คือเป็นการเปลี่ยน short block ที่ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงใด ๆนะครับผม ซึ่งข้อดีนะครับก็จะได้เครื่องที่สดนะครับ สภาพสดวิ่งน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องที่ตัดมาจากญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับมีการเช็คดูแลตรวจซ่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดให้ฟังกันนะครับ ว่ามีทำอะไรไปกับเจ้าคันนี้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเริ่มแรกเรามาดูรายละเอียดตัวรถรอบๆกันนะครับผม นี่นะครับตัวรถก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสีตัวถังภายนอกนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ ผมตีให้ประมาณ 85% นะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เล็กๆ น้อยๆนะครับ ตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ตามสไตล์รถใช้งานนะครับ แต่ว่ามองโดยรวมก็คือยังสวยสะอาดตานะครับ ยังดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผม ก็ไม่ได้มีการชนหนักใด ๆนะครับ เราตรวจดูแล้วจากคานหน้าคานหลังของรถนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับผมแค่มีร่องรอยแบบเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับผม เนี่ยครับอาจจะมีรอยแตกน้อยๆนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ได้เก็บนะครับ เราอยากให้เดิมๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูแบบเดิมๆเลยนะครับผม ครับก็มาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับผม ก็มีพรมกระดุมนะครับ อยู่ในสภาพสวยสะอาดนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไหล่นะครับ ที่เราดำเนินการตรวจซ่อมแล้วก็มีเปลี่ยนอะไหล่ไปนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ว่ามีทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างใต้นะครับผมผ้าพรมเดิมๆก็ยังอยู่นะครับ เปิดมาก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ ยังมีอยู่ครบนะครับผม เนี่ยครับให้ดู ตัวถังนะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ ดูซอกดูมุมต่างๆ ด้านท้ายนะครับ ไม่เคยมีโดนด้านท้ายหนักๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะครับ นี่ก็เป็นด้านซ้ายของตัวรถนะครับ สีก็อยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับ ล้อต่างๆนะครับ สียังสวยอยู่นะครับ ยางก็เป็น Bridgestone Turanza นะครับ ดอกก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่น Elegance นะครับ ดูจากกาบข้างของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราย้อนมาดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้านะครับ ยังสภาพสวยงามนะครับผม ไม่เหลืองนะครับผม กระจังหน้าโลโก้ดาวลอยนะครับ ยังสภาพสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็ทะเบียนคันนี้นะครับ ตรงรุ่นด้วยนะครับ 240 นะครับ e240 ทะเบียน 9240 นะครับ ตรงนี้ก็ให้ไปด้วยเลยนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ของ New Eye นะครับ ก็เป็นแบบก้านเดียวนะครับผม เป็นอะไรที่ล้ำมากๆในยุคสมัยนั้นนะครับ โดยรวมรอบคันนะครับ ผมคิดว่าก็ยังสวยและมีเสน่ห์มากๆนะครับ ด้วยเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับทำให้ดูแบบสง่านะครับ แล้วเจอฝุ่นเจออะไรนะครับ ก็จะไม่ค่อยเลอะนะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดเหมือนสีเข้มๆนะครับผม ดูแลรักษาง่ายนะครับ สีนี้ ด้านนอกตัวรถประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันต่อครับ มาดูภายในของตัวรถกันต่อนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้มีให้2ชุดเลยนะครับ กุญแจเดิมของมันนะครับผม เนี่ยครับ รุ่นนี้นะครับ การสตาร์ทนะครับ เราบิดแค่แก๊กเดียวนะครับ มันก็ออโต้ของมันเอง เราไม่ต้องบิดลากยาวค้างไว้นะครับผมในการสตาร์ทนะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะครับ อันนี้ให้ดูภายในนะครับพวกคอนโซลต่างๆนะครับ ยังสภาพสวยงามนะครับจุดนี้นะครับจุดที่ชอบกรอบแตกของรุ่นนี้เลยนะครับ คันนี้ยังสวยอยู่นะครับ ช่องแอร์นะครับปุ่มสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับยังสวยงามนะครับ เรือนไมล์ก็ยังสวยงามนะครับ ติดครบทุกจุดนะครับผม เลขไมล์คันนี้ 248,773 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวดูตรงคอนโซลกลางนะครับ ลายไม้ช่องแอร์ตรงกลางนะครับ ช่องแอร์สภาพสวยคลีบยังอยู่ครบไม่แตกหักนะครับ เก๊ะ นะครับสภาพดีนะครับเปิดมามี book service ของรถอยู่นะครับผม คอนโซลตรงนี้นะครับที่ชอบแตกกันนะครับคันนี้ก็ยังสภาพสวยงามนะครับ ดูแผงประตูนะครับ ฝั่งซ้าย เบาะนั่งนะครับก็ สภาพยังดีนะครับไม่ได้มีฉีกขาดอะไรนะครับแต่ก็จะมีริ้วรอยนะครับตามการใช้งานเลยนะครับ เนี่ยนะครับอาจจะมีรอยอย่างนี้บ้างนะครับผม แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เก็บให้นะครับและเพราะว่ามันก็แบบดูสมกับอายุของรถดีนะครับมันก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับอันนี้อยู่ที่เจ้าของใหม่นะครับว่า จะชอบแบบนี้หรืออยากไปเก็บให้เนียบนะครับก็อาจจะไปพ่นสีเบาะใหม่นะครับ ก็ทำได้นะครับในงบประมาณที่ไม่แพงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ผมแบบอยากเก็บเป็นเดิมๆให้เพื่อนๆดูก่อนเผื่อคนที่ซื้อไปอยากได้รถแบบเดิมๆแห้งๆหนังเดิมๆอย่างเงี้ยครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็วิทยุเดิมยังมีอยู่ครบนะครับผม โดยรวมภายในยังสะอาดดีนะครับไฟเก๋งตรงนี้ตอนแรกไม่ติดผมจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนหลอดไฟเก๋ง1หลอดครับ บังแดดนะครับ บังแดดก็ตรงนี้ครับอาจจะหายไปแล้วนะครับ ที่ปิดกระจกตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่อยู่เช่นกันนะครับ ให้ดูกันเรียวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็นการติดกล้องบันทึกภาพเอาไว้นะครับผม ครอบไว้ที่กระจกมองหลังนะครับผม ภายในด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับรุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนอันนี้ก็คือเอาไว้ปรับดูค่าต่างๆนะครับที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับส่วนตรงนี้ไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับเพิ่มลดเสียงอะไรได้หมดนะครับ ดูเสียงแตรกันนะครับ แต่ก็ของเบนซ์นะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบ อลังการแล้วก็ดู luxury หรูหรานะครับผม อันนี้ก็ผู้โดยสารตอนหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูแถวหลังกันนะครับเดี๋ยวถ่ายยาวเลยแล้วกันครับ แถวหลังนะครับ ให้ดูเบาะกันนะครับ เนี่ยครับก็เดิมๆนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็คือยังไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับผม ตรงกลางนะครับมีเท้าแขนเปิดมาเป็นที่วางแก้วได้นะครับวางได้2แก้วนะครับ หัวหมอนของรุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับมี3อันเลยนะครับตรงกลางก็มีนะครับแล้วสามารถพับ ลงได้อัตโนมัติด้วยปุ่มกดด้านหน้านะครับถ้าเราเอาขึ้นแล้วเรากดปุ่มด้านหน้ามันก็จะพับลงอัตโนมัติตรงนี้ผมทดสอบเราใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราดูพรมของตัวรถนะครับมีพรมกระดุมให้สวยงามสะอาดเลยครับไม่ต้องไปหาใส่นะครับ มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์หลังมีครบและแอร์หลังก็ยังไม่กรอบแตกนะครับ แอร์หลังยังสภาพดีอยู่นะครับครีบของช่องแอร์นะครับยังดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ครับผมสำหรับรถ e240 คันนี้นะครับผมได้รถมานะครับก็ทำการตรวจเช็คนะครับเข้าอู่ benz นะครับแล้วก็ตรวจเช็คให้เพื่อนๆนะครับก่อนมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าเจอตรงไหนที่ชำรุดบ้างและทำอะไรลงไปบ้างนะครับผมมี footage นะครับที่ช่างยกรถแล้วก็ดูช่วงล่างนะครับเดี๋ยวผมตัดต่อเข้ามาให้ดูนะครับตามนี้นะครับ
โช้คทำมาใหม่นะครับ ลูกหมากปีกนกล่างเปลี่ยนมาใหม่ บูชปีกนกล่างเปลี่ยนมาใหม่ ส่วนต่างๆก็ยังโอเคอยู่ ลูกหมากกันโคลงก็ทำมาใหม่ครับ แต่มีรอยรั่วที่ซีลท้ายเครื่อง กับซีลท้ายเกียร์ยางอ่างเกียร์ครับ
ย่อย อะไรเนี่ย
ยอย นี่ฝั่งขวา
เข้าฉากหรือเปล่าไม่ใช่
ยอยเฟืองท้ายเปลี่ยนมาใหม่ครับ พวกนี้ตามอายุครับ
ยังพอได้อยู่
ยังพอใช้ได้อีกนาน ส่วน ลิงก์ต่างๆยังโอเคอยู่ โช้คหลังเปลี่ยนมาใหม่ครับ ยางเต้าคานเปลี่ยนมาใหม่ครับ ส่วนในนี้ก็ตามอายุแต่ยังใช้งานได้อยู่
สรุปช่วงล่าง
โดยรวมโอเค
ตามที่ช่างยกให้ดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีอะไรสึกหรอบ้างนะครับ แต่โดยรวมนะครับคันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีมากนะครับ หลายๆชิ้นคือมีการเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ และหลายชิ้นยังอยู่ในสภาพที่ดียังใช้งานได้นะครับ ชิ้นส่วนของช่วงล่างนี่ครับผมไม่โดนเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับสำหรับรอบแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของเก็บรั่วซึมนะครับ จากที่ดูเมื่อกี้นะครับ ที่มีรั่วซึมที่ซีลท้ายเครื่องซีลท้ายเกียร์นะครับ ยางอ่างเกียร์นะครับ มีการเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอบแรกก็มีการเปลี่ยนโช้คอัพฝากระโปรงด้านหน้าไปให้นะครับ เพราะของเดิมหมดสภาพแล้วนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟในเก๋ง1หลอดนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบที่2นะครับ สรุปช่างลืมเปลี่ยนยอยท้ายเกียร์ให้ในรอบแรกนะครับ รอบ2เรายังไม่พอใจเราก็เข้าไปเปลี่ยนต่อนะครับ ยอยท้ายเกียร์1ชิ้นนะครับ ของใหม่แท้นะครับ แล้วก็ รถนะครับ ตอนแรกมีอาการเครื่องเดินแล้วมีสั่นนะครับ ในรอบเดินเบานะครับ แบบสังเกตได้เลยว่าพวงมาลัยเนี่ยครับจะแบบมีอาการสั่นนะครับ ในตอนแรกที่ได้มาแล้วครับ แล้วก็จะมีสั่นขึ้นก้นเล็กน้อยนะครับผมซึ่งจากการตรวจสอบนะครับยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ยังอยู่สภาพดีนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาตรวจเช็คพวกระบบการจุดระเบิดต่างๆ ระบบน้ำมันของรถนะครับ สรุปในรอบที่2นะครับ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แท้ไปนะครับ 12 หัวนะครับผมรถคันนี้เป็นเครื่อง V6 แต่ใช้สูบละ2หัวเทียนนะครับทำให้ใช้ทั้งหมด 12 หัวเทียนนะครับ เปลี่ยนไป 12 ชิ้นนะครับของแท้นะครับ รอบ 2 เปลี่ยนไปเท่านี้ พอได้ลองรถนะครับ ยังไม่หายครับ ก็คือรถยังมีอาการสั่นขึ้นมาที่พวงมาลัยเครื่องรอบเดินเบายังมีสั่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็ให้ช่างตรวจเช็คเพิ่มเติมนะครับ ในใบเสร็จที่3เนี่ยนะครับ ช่างตรวจพบเจอนะครับ สายหัวเทียนนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับ ที่มีปัญหาทำให้เครื่องเดินไม่เรียบนะครับผมตรงนี้จัดการเปลี่ยนสายหัวเทียนไปทั้งหมด 6 เส้นนะครับ แล้วก็คอยจุดระเบิดช่างแจ้งว่าสูบ2นะครับที่ไม่ดีแล้วเราทำการเปลี่ยนของใหม่นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับคันนี้มีอาการสตาร์ทยาวในบางครั้งนะครับเหมือนจอดทิ้งไว้กลับขึ้นมาสตาร์ทต้องลากยาวถึงจะติดนะครับตรงนี้ช่างตรวจสอบนะครับก็คือตัวกักแรงดันน้ำมันนะครับก็มีการเปลี่ยนกรองเบนซินนะครับแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปด้วยใหม่เลยนะครับใครได้ไปก็คือ <laughs> ใช้ยาวๆเลยครับมีการเคลียร์เรื่องระบบน้ำมันนะครับระบบการจุดระเบิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จากการที่ตรวจสอบพวกหัวเทียนคอยจุดระเบิดนะครับช่างมาพบว่ายางฝาวาล์วนะครับเริ่มมีรั่วซึมออกมานิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมก็เปลี่ยนยางฝาวาล์วด้านซ้ายด้านขวานะครับของเครื่อง V6 ก็จะมี2ด้านนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนไป2ชิ้นนะครับ 2,400 บาทนะครับ รวมนะครับรอบนี้ก็โดนไปอีก 14,000 15,000 นะครับ 14,100 บาทนะครับผม ทั้งหมดรอบแรกเนี่ยครับรอบแรกที่ทำไปในเรื่องของเก็บรั่วซึมช่วงล่างนะครับมีค่าแรงในการยกถอดประกอบเกียร์ด้วยนะครับ รอบแรกก็โดนไปประมาณ 9,700 บาทนะครับ รอบ2เปลี่ยนหัวเทียน12หัวยอยท้ายเกียร์นะครับก็ประมาณอีก 5,200 บาทนะครับก็คร่าวๆที่เก็บงานในการเช็คที่อู่ benz นะครับมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดที่แก้ไขให้ ประมาณนี้นะครับคือเราอยากทำให้มันการขับขี่ได้ดีนะครับใกล้เคียงกับรถ ที่ออกมาใหม่ๆนะครับผมจึงจัดการเคลียร์ให้แบบทุกจุดนะครับเหมือนทำเหมือนใช้เองนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆลองดูนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับคันนี้นะครับ ครับผมก็มาดูการขับขี่นะครับของ e240 คันนี้กันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็รีวิวกันแบบใช้งานจริงนะครับความรู้สึกของตัวผมนะครับที่ได้ขับ นะครับ คันนี้เป็นรถที่ขับง่ายนะครับผมในตัว minor change แล้วครับมันจะได้เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ทำให้ feeling การขับครับใกล้เคียงกับรถในยุคใหม่นะครับผม จะไม่เหมือนกับ Benz ในยุค 90 ที่เป็นคันเร่งสายนะครับผมเป็นเกียร์แบบเก่านะครับ4 speed แบบเก่าก็จะ เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับอัตราทดมันก็จะไม่ smooth เหมือนใน5 speed นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นรถขับง่ายใครก็ขับได้ครับผมคุณผู้หญิงคุณผู้ชายขับได้หมดนะครับไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับสำหรับคนที่เคยขับแต่รถใหม่ๆนะครับแล้วขึ้นมาขับรถคันนี้ครับความรู้สึกมันแบบมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเหมือนแบบเราไปนั่งอยู่ในรถยุค 90 นะครับ แล้วใน New Eye นะครับที่ช่วงล่างสมบูรณ์เครื่องสมบูรณ์นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับแล้วก็คุ้มราคาค่าตัวของมันมากๆนะครับในราคาไม่ถึง 200,000 นะครับ ได้การขับขี่ที่เป็นเลิศเลยนะครับ ต้องเรียกว่านุ่มหนึบนะครับสำหรับ New Eye นะครับ คือการโดยสารเนี่ยให้ความนุ่มนวลนะครับ แต่เมื่อใช้ความเร็วหรือเข้าโค้งต่างๆนะครับทำได้ดีเกาะถนนได้ดีมากนะครับ ก็ตามสไตล์ของ benz อยู่แล้วนะครับ ที่จะเน้นความนุ่มนวลแต่ก็ยังมีความหนึบตามสไตล์รถเยอรมันนะครับ ผมบอกเลยว่าขับ สู้กับรถใหม่ๆในยุคปัจจุบันได้แน่นอนนะครับคันนี้ แล้วในเรื่องของพละกำลังอัตราเร่งนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ในเครื่อง V6 M112 นะครับ ขนาดเป็นตัว e240 นะครับ ก็เพียงพอมากๆแล้วนะครับ แต่คันนี้เป็นเครื่องอัพ Short Block ใหม่มาเป็น 3,200 นะครับ พละกำลังคือมีให้เหลือล้นนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 224 แรงม้าเลยนะครับ คือจะเรียกใช้เมื่อไหร่คือเหยียบเป็นมานะครับคันนี้ ในช่วง รถติดหรือในเมืองนะครับ อาการอืดไม่มีแล้วนะครับ เพราะเป็นเครื่อง 3,200 นะครับ การออกตัวต่างๆ คือทำได้ดีได้ลื่นไหล smooth ไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถหนักเลยนะครับ สำหรับ body eclass ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ได้เครื่องตัวนี้มาคือขับสบายขับดี match กันดีมากเลยครับ ครับเนี่ยความเร็วอยู่100นะครับ ก็นิ่งๆรอยต่อถนนต่างๆนะครับ เก็บได้ค่อนข้าง smooth ดีนะครับ ตรงนี้กล้องอาจจะสั่นบ้างนะครับ เพราะว่าเราถือถ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ได้มีขาตั้งขาจับใดๆนะครับ รถก็คือนิ่งเงียบแอร์เย็น นะครับ พร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยน smooth ดีนะครับ เป็นเกียร์ 5 speed นะครับคันนี้ ขับง่ายครับ ศูนย์ของรถก็ดีอยู่นะครับ ปล่อยมือไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับ การเข้าโค้งครับสบายมากครับยึดเกาะถนนได้มั่นใจนะครับ ตามแบบฉบับของรถเยอรมันนะครับ คือใครมองหาเบนซ์ยุค 90 ยุค 2000 นะครับ ขับใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจเลยนะครับ กับราคาค่าตัวในตอนนี้นะครับ เป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับ สามารถขับใช้งานเดินทางในเมือง เดินทางไกลได้ดีนะครับ นั่งหลายคนได้สบายนะครับผมถ้ามีผู้โดยสารข้างหลังประจำอย่างนี้ครับ ก็นั่งได้สบายนะครับสำหรับ eclass นะครับ แต่ตัวถังเขาก็จะไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป นะครับ ทำให้ใช้งานได้คล่องตัวอยู่นะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับของ benz ในยุค 90 2000 นะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมระบบยังมีไม่เยอะเหมือนรถในสมัยใหม่นะครับ แล้วช่างนะครับก็ benz ชำนาญมากๆนะครับ ในรถรุ่นพวกนี้นะครับ พวก New I หรือว่า C Class อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่างผ่านมือมาเยอะมากนะครับ ในเครื่อง M112 นี่ครับ ช่างจะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ เจออาการไหนช่างจะวิเคราะห์ได้รวดเร็วมากนะครับ อะไหล่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อย่างที่ผมไปทำมาชิ้นหนึ่งก็ตกอยู่1,000 2,000 1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีแบบอะไรที่แบบแพงมากเป็นหมื่น ต่อชิ้นนะครับ ค่าบำรุงรักษาก็ยังถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ Benz New I นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลอง ใช้ความเร็วให้ดูนิดนึงเราลองเหยียบคลิกดาวปึ๊บ รอบกวาดขึ้นมา นี่ครับความเร็วขึ้น 120 แล้วครับ ตรงนี้ถนนหมดแล้วครับ ลองได้ประมาณนี้ คือจะขับนิ่มนวลก็ได้นะครับ หรือถ้า ต้องการใช้พละกำลังก็มีให้ใช้ทันทีทันใดนะครับ แต่ถ้าเราขับแบบนิ่มนวลเรื่อยๆ ตามแบบของมันก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเหยียบก็มีกำลังให้เล่นได้เลยนะครับ การขับขี่ก็ประมาณนี้ครับ มันขับง่ายขับสบายนะครับ แนะนำว่าใครหา Benz ยุค 90 ยุค 2000 นะครับ ลองพิจารณาดูไม่ต้องเป็นคันนี้ก็ได้นะครับ เป็น New I ที่เป็น Minor Change เนี่ยครับ ผมว่ามันขับง่ายขับสบายใครมาขับก็ขับได้ครับ แล้วก็จะชอบด้วยครับ ยังไงมาลองดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดราคาต่างๆ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะครับ ใต้คลิป เดี๋ยวเราใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็มีตอนปิดท้ายของคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเหยียบให้ดูอีกทีแล้วนะครับ ส่งท้ายนะครับ ตอนนี้ถนนโล่ง เนี่ยครับ140แล้วครับ150 160นะครับ พอก่อนนะครับ คือแป๊บเดียวนะครับ ในความเร็วปลายนี่คือไหลมากในเครื่อง 3,200 นะครับ แล้วช่วงล่างก็ยังนิ่งอยู่นะครับ มือเดียวนะครับ130 140ครับ อันนี้ไม่ได้ประมาทนะครับ ถนนโล่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้กับการขับขี่ของเจ้า New I e240 W210 ครับ สำหรับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับของเครื่อง 3002 นะครับ ก็ในเมืองนะครับเท่าที่เคยใช้นะครับอยู่ประมาณ 6-8 กิโลลิตรนะครับ อยู่ที่ว่ารถติดมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนของนอกเมืองนะครับก็ทำได้ประมาณ 10-13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อยู่ที่ว่าถนนโล่งแค่ไหนใช้ความเร็วเยอะไหมนะครับแต่คร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะครับท้ายนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับเบนซ์ในยุค 90 หรือ 2000 นะครับหรือเป็นตัว New I นะครับผมลองพิจารณารถคันนี้ดูนะครับผมคันนี้ก็เป็น e240 นะครับเป็นเครื่อง V6 M112 เกียร์ 5 Speed นะครับผมรถปี 2000 นะครับเป็นรถ 2 มือนะครับผมได้มาเจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีนะครับ book service อะไรมีครบกุญแจมี 2 ดอกนะครับผมภาษีถึงเดือนตุลาคมปี 2567 นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีการตรวจเช็ค ที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเรามีการเข้าอู่ benz แล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆไปตามที่ได้แจ้งให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับผมทางนี้ก็จะมาเสนอขายนะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับในราคา 179,000 บาทนะครับผมสำหรับรถ e240 คันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ179 179,000 บาทนะครับผมซ่อมบำรุงให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆไปใช้ต่อยาวๆนะครับก็ลองพิจารณาเปรียบเทียบกับรถในตลาดดูนะครับว่าราคานี้กับการสภาพแบบนี้มีการดูแลมาให้แบบนี้นะครับว่าคุ้มค่าไหมเพื่อนๆลองพิจารณาดูเองนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0889453628 นะครับ สนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะครับผมยินดีนะครับ ต้องบอกว่าในราคานี้นะครับหาตัวเปรียบได้ค่อนข้างยากนะครับที่จะได้การขับขี่ที่ดีเท่านี้การโดยสารที่ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ภายนอกที่ยังดูสวยงามเป็นตัว minor change ยังดูไม่ล้าสมัยยังดูขับไปไหนก็ยังดูใหม่ดูภูมิฐานอยู่เลยนะครับตรงนี้เพื่อนๆสนใจลองมาดูคันนี้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมครับแล้วก็รอชมรถคันอื่นๆได้ในช่องของเรานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ